คนที่เกิดวันที่ 24 ถือได้ว่าเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจและมีไมตรีต่อผู้อื่นอย่างยิ่ง ถ้าท่านมีเพื่อนเกิดในวันที่ 24 ก็นับว่าท่านนั้นมีโชคดี และถ้าท่านเองที่เป็นคนเกิดวันที่ 24 ท่านก็ถือได้ว่าเป็นผู้มีบุญมาแต่กำเนิดคนหนึ่งเหมือนกัน ลักษณะเด่นของคนที่เกิดวันที่ 24 ในด้านนิสัยใจคอก็คือ ความมีน้ำใจพร้อมที่จะช่วยเหลือเพื่อน หรือแม้แต่คนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนตัวเองก็ตาม ถ้าหากตกอยู่ในภาวะที่ต้องได้รับความช่วยเหลือแล้ว คนที่เกิดวันที่ 24 จะให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีด้วยไมตรีจิต และไม่สนใจการตอบแทนใดๆทั้งสิ้น คนที่เกิดวันที่ 24 เป็นเพื่อนที่ดีเสมอ เมื่อท่านมีความทุกข์คนแรกๆที่จะมาให้ท่านเห็น ก็คือคนที่เกิดวันที่ 24 และเมื่อท่านมีความสุข เพื่อนคนที่เกิดวันที่ 24 ก็จะมาถึงก่อนด้วยเช่นกัน คนเกิดในวันที่ 24 จะเป็นเพื่อนที่นำสิ่งที่ดี และมีประโยชน์ ชักชวนให้ทำแต่สิ่งที่ดีงาม และนำความสุขสมบูรณ์มาให้ท่านเสมอ คนที่เกิดวันที่ 24 เป็นคนที่ช่างมีเสน่ห์ ช่างรู้ใจ ถ้าท่านมีคนรักที่เป็นคนที่เกิดในวันที่ 24 ก็จะรู้ซึ้งถึงเสน่ห์ของคนที่เกิดวันนี้ว่า ช่างเป็นคนรู้ใจ และเป็นคนช่างเอาอกเอาใจเสียจนท่านรู้สึกได้ว่า ถ้าท่านห่างเขา หรือขาดเขาไป ท่านจะรู้สึกว่าความสุขของท่านลดน้อยลงไปมาก ด้วยเหตุนี้ใครที่รู้จักมักคุ้น จึงทั้งรักและทั้งหลงคนที่เกิดวันที่ 24 ลักษณะนิสัยที่ดีเยี่ยมอีกอย่างหนึ่งของคนที่เกิดวันนี้ก็คือ ความเป็นคนที่รับผิดชอบสูงทั้งการงานและครอบครัว โดยเฉพาะในเรื่องครอบครัวแล้ว คนที่เกิดวันที่ 24 ถือว่าครอบครัวเป็นชีวิตจิตใจของเขาเลยทีเดียว การมีคู่สร้างคู่สมที่รักและรับผิดชอบต่อครอบครัว นับได้ว่าเป็นโชคดีอย่างวิเศษสุดเลยทีเดียว และถ้าท่านมีคนรักที่เกิดในวันที่ 24 ท่านก็มีโชคดีอย่างวิเศษไปด้วย เสน่ห์ประการหนึ่งของคนที่เกิดวันที่ 24 ก็คือ เสน่ห์แห่งการสนทนา คนเกิดในวันที่ 24 เป็นนักฟังที่ดี และเห็นอกเห็นใจผู้พูดที่พูดไม่เก่ง หรือเล่าเรื่องที่เต็มไปด้วยปัญหา เขาหรือเธอที่เกิดในวันนี้ จับใจความเก่ง จับความคิดของผู้พูดได้ไว และเมื่อเวลาพูด คนที่เกิดในวันที่24ก็จะเป็นนักพูดที่ฉลาดและหลักแหลม สามารถเจรจาจูงใจ และให้แนวคิดที่เป็นประโยชน์ หรือสามารถนำไปปฏิบัติใช้งานได้จริงๆ แต่จุดอ่อนของคนที่เกิดในวันที่24 อยู่ที่ความรักเพื่อน และเกรงว่าตนเองจะเป็นภาระ ทำให้เพื่อนๆเดือดร้อน จึงทำให้คนที่เกิดในวันนี้ เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกในใจออกมา และยากที่จะปริปากบอกใครถึงความรู้สึกของตนเอง